สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ 7 บาปเหมือนเดิมนะครับผมครับ tier list ตัวละครประจำปี 2025 นะครับผม ก็ จะเป็นการจัด tier list ของภาพรวมในปีนี้นะครับผมนะก็ ผมอาจจะไม่ได้จัดครบทุกตัวที่มีในเกมเพราะไม่งั้นเนี่ยคลิปอาจจะยาว เกือบๆชั่วโมงกว่าไม่ก็2ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกตัวละครที่ ไม่ค่อยจะมีบทบาทหรือว่ามีบทบาทแค่ บางคอนเทนต์นะครับผมใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ โดยระดับที่เราจะจัดเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ S นะครับผมเพราะว่าเนื่องจาก ตอนนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครที่ยืนด้วยตัวเอง ได้เนี่ยแบบเมื่อก่อนนะครับผมแบบตัวเก่งๆแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วผมก็เลยเอาแค่ S พอนะมันจะไม่มี SS ละนะครับนะ ก็ถ้าเทียบก็จะเป็นพวกตัวอย่างดัตพระเจ้าแบบเมื่อก่อนเงี้ยมันจะยืนด้วยตัวเองได้นะครับก็คือเก่งด้วยตัวเองนะครับผมนะ เดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่ได้มีตัวอย่างนั้นเยอะแล้วนะครับผมนะผมก็เลยเอาแค่ S พอนะครับผมแล้วก็รองลงมาจะเป็น A นะครับผมนะแล้วก็จะมี B นะครับผมแล้วก็ C นะครับแล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ D นะครับผม ถ้าเกิดตัวละครไหนไม่ได้ถูกจัดนะครับผมก็มันก็จะไปรวมอยู่ที่ C หมดแล้วนะครับผมก็คือเป็นตัวละครที่อาจจะยังเล่นได้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทมากมายขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นพวกตัวละครที่ตีสัตว์อสูรอย่างนี้นะครับผมก็จะไปรวมอยู่ที่ C นะครับผม ส่วนระดับ B เนี่ยจะเป็นระดับที่ผมให้เฉพาะพวกที่มีความสามารถ support นะครับหรือว่าพอที่จะทำประโยชน์ให้ทีมได้อยู่นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้มาผิดที่นะครับ <laughs> กิ่งลงมาเนี่ย <laughs> ถ้าใส่ผิดตอนแรกผมว่าผมใส่ให้มันถูกที่แล้วเนี่ย <laughs> ใส่ผิดเฉยนะครับนะ <laughs> ทีนี้เรามาเริ่ม main หลักของเราสำหรับ Tier S แล้วก็ Tier A นะครับผม เรามาเริ่มจาก LR ก่อนละกันนะครับคือจริงๆ LR บางตัวมันก็เก่าแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้มันจะมีแจก LR ด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่ได้เลือกก็ดูเป็นแนวทางไปได้นะครับผมนะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับสำหรับ ลืมชื่อ <laughs> มิลิมนะครับผม ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยมิลิมก็คือถามว่ายังเก่งอยู่ไหมก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ติด meta หรือว่าพอจะแข็งแกร่งที่จะสู้กับตัวใหม่ๆได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยให้อยู่ที่ A นะครับผมก็คือไม่ได้เก่งมากแล้วก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปใน patch ปัจจุบันนะครับนะ ก็ถ้า rerun อีกรอบก็อาจจะเก่งขึ้นนะครับนะ ต่อไปนะครับสำหรับ การานฟ้า การานฟ้าเนี่ยผมให้ที่ B นะครับผมเพราะว่าตัวมันก็ถามว่าดีไหมก็ดี แต่ถ้าเทียบใน patch ปัจจุบันผมให้มัน C แล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันไม่น่าจะยืนรับ damage ใครได้แล้วนะครับ แต่ถ้าช่วงแรกๆ ถ้าเกิดมาช่วงแรกๆเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณ B นะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมัน อยู่ประมาณนี้แหละนะ ประมาณ C นะครับผม ก็คือมีไว้เล่นได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เก่งมากบันนะครับผมบันก็อยู่ C นะครับผม <laughs> เนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่ต้องใช้ debuff ในการทำ damage ด้วยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทีมนางฟ้าค่อนข้างที่จะ เป็น meta นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากเนาะก็เอาไป C แล้วกันนะ ต่อไปเมอร์ลินนะครับผมเมอร์ลินโลลีเนี่ยผมจะ ให้ที่ B นะครับ เพราะว่ายังไงตัวละครนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับผมแค่อาจจะไม่ได้ยืนทน damage ได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะครับ มีทั้งตัดเลือดแล้วก็มี skill เป้าเดี่ยวที่แรงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ยังเอาไว้ลงพวกบอสได้อยู่นะครับ ลงบอสนกได้นะสำหรับไอ้ตัวเนี้ยนะครับนะ ถ้าเกิดใครเล่นทีมอันโนนนะ เอาไว้ลงบอสนกได้อยู่ อันนี้นะครับผม C นะ คือเป็นตัว LR ที่น่าจะไม่ค่อยมีคนเล่นเยอะที่สุดนะครับผมนะ คือตอนมาแรกๆก็แทบจะไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะครับนะสำหรับตัวเนี้ยนะครับอลิซาเบธนะครับผม คือจริงๆจะให้ S ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่เก่งพอสมควรนะ แต่ว่า เนื่องจากว่ามันเก่งทุกโหมดนะครับ ยกเว้น PVP นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัดหักคะแนน PVP เนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ A นะครับผม นะนอกนั้นเนี่ยคือเก่งหมดนะครับ PVP PVE เนี่ยคือเก่งแน่นอนอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้เลือกนะครับแล้วก็ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำในการเลือกนะครับผมเพราะว่าเป็นตัว support ที่ดีนะครับ มีถอน buff ได้ heal ได้เพิ่มเกจ ulti ได้นะครับ มีทุกอย่างนะครับผมนะค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะสำหรับสาย sup นะครับ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือต้องมายืนข้างหน้าเนาะต่อไปนะครับเซนดิตเซนดิตก็เอาไปเลย C นะครับผมไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้นและ damage ตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้สูงเท่ากับตอนแรกที่มาแล้วนะครับผม ถ้าเป็นตอนแรกเนี่ยก็คงจะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า patch ปัจจุบันก็ C นะต่อไป 3 สหายนะครับ เอาไปเลยนะ ให้ C เพราะว่าเป็น LR คือตัวละครมันไม่ได้อะไรมากขึ้นนะครับผมนะ มันไม่ได้เก่งมากขึ้นเลยนะครับนะ จะมีที่ดีที่สุด ที่ดีหน่อยนะก็คือจะเป็นกิลทันเดอร์นะครับผมเอาไป B เพราะว่าตัวกิลทันเดอร์เนี่ย passive ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เพิ่ม stat มนุษย์ นะครับ 18%นะ skill ไม่ดีมากแต่ว่า passive ถือว่าค่อนข้างดี นะครับ ถ้าเกิดใครที่เล่นมนุษย์เนาะ อันนี้ให้เพราะว่ามันเป็นตัว sup นะครับผมให้ B นะ ถ้าเกิดใครอยากหา sup มนุษย์ stat สูงๆก็ทำกิลทันเดอร์ก็ได้นะครับผมอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่าก็สูงกว่าตัวละครปกตินะครับผมนะเพราะมันเป็นตัวละคร LR ด้วยนะแต่ว่า passive มันก็จะมีแค่นั้นนะครับก็คือเพิ่ม stat อย่างเดียวเนาะต่อมาดีอันเน่นะครับดีอันเน่ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะPVE ก็ยังได้อยู่นะครับนะหลายโหมดเหมือนกันนะครับ นะอันนี้ก็ได้อยู่นะครับผมนะ ก็ B ไปนะครับผม ต่อไป King นี่เอาไป C นะครับผมเพราะว่า ตอนนี้น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผม นะ ต่อไปบุญฮิวบุญฮิวนี่ คือถ้าหักคะแนนจาก patch ล่าสุดเนี่ยมันจะได้ A แต่ถ้าเกิด มองโดยภาพรวมของปีนี้เนี่ยบุญฮิวจะอยู่ที่ S นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ damage แรงจัดจ้านที่สุดแล้วในตัวละคร LR ทั้งหมดนะครับผม ค่อนข้างที่จะตีแรงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมมองในภาพรวมเพราะว่าบุญฮิวเนี่ย damage เพิ่งจะมาตกช่วง ปลายปีนะครับผมตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเขาทำ damage ไว้ได้ดีมากๆนะสำหรับบุญฮิว ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดบุญฮิวมาช่วงกลางมาช่วงต้นหรือช่วงกลางเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าตั้งแต่ตัวเขามาเนี่ยคือ damage เขาดีตลอดนะครับนะ อันนี้ลงบอสกว้างได้ด้วยนะสำหรับบุญฮิวไปนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะแต่ว่าณ patch ปัจจุบันเนี่ยผมก็คงจะอยู่ให้ C แล้วกันนะ ต่อไปเอ็ดคานอเนี่ยก็เอาไปเลย C เพราะว่า damage เอ็ดคานอไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วนะครับนะปัจจุบันในปี 2025 นี้นะครับผมถ้าเป็นช่วงแรกๆของเกมก็น่าจะเป็นตัวละครที่ damage แรงพอตัวนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้นแหละนะครับผมต่อไป คิวแซกนะครับผม คิวแซกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับผมในทีมปีศาจเนาะเป็นตัว boost damage ให้ทีมได้อย่างดีมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็เอาไป S แล้วกันนะครับผมสำหรับ คิวแซกเนาะเป็นตัว damage เป้าเดี่ยวของปีศาจ นะครับผมไม่นับทิตัน ที่แรงมากๆนะครับผมนะ โดยไม่ต้องพึ่ง buff อะไรเยอะแยะนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเกิดเราตีตัวละครที่ติด buff เนี่ยมันก็จะแรงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คิวแซกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ S นะครับผมแต่ถ้าเกิดปีหน้าก็อาจจะลงระดับอาจจะลงนะ ริมารุนี่ตั้งแต่มาแล้วนะครับผมอย่างที่เอาไปเลย C นะครับผมนะไม่ได้เก่งมากเลย เมเลโอดัสนะครับตัวแรกของเกมนะครับนะออกมานานแล้วนะครับก็ลงไปเลย C นะครับผมหมดแล้วนะครับสำหรับพวกตัวละคร LR ทีนี้ก็จะเหลือพวกตัวที่มีโอกาสได้ใช้แล้วก็ยังเห็นกันอยู่นะครับหรือบางตัวเนาะ แล้วก็รวมถึงตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ภายในปีนี้ด้วยนะครับนะ ตัวแรกมาเอลนะครับผม มาเอลเนี่ยตอนนี้น่าจะ B ไปแล้วนะครับผมนะเพราะว่า บทบาทไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเล่น PVP PVE ได้เนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าตัวมาเอลเนี่ยก็ยังเอาไว้ใช้พวกเคลียร์ดันในเรื่องก็โอเคนะเพราะว่ามี skill หมู่ที่แรงอยู่นะครับผมนะต่อไปดัตพระเจ้านะครับดัตพระเจ้าก็จะอยู่ B <laughs> นะครับคือตัวมันเก่งก็จริงแต่ว่ามันบางพอสมควรนะใน patch ปัจจุบันก็ไม่น่าจะยืนรับ damage ใครได้แล้วเหมือนกันนะครับนะต่อไปเป็นสกาดี้ฟ้าสกาดี้ฟ้าเนี่ยจะ C นะครับผมนะเพราะว่าตัวมันก็ถามว่าเก่งไหมก็ค่อนข้างเก่งนะครับแต่ถ้าเป็น PVP ปกติเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สู้ใครได้แล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ นะก็อาจจะมีช่วงที่ได้เล่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนะ ต่อไปทอนะครับผมทอเนี่ยจะผมให้อยู่ที่ A นะครับผม นะลงบอสตอนนี้ก็ยังลง PVP ได้อยู่นะครับผมนะกับทีมสกาวนะครับผมแล้วก็ตีบอสได้เกือบจะทุกตัว นะครับผมนะสำหรับทอนะสำหรับตัว UR นะครับอาร์เธอร์นะครับเพนดากอนเอาไปเลย C นะ ไม่ B ด้วยนะครับผมนะ passive น่าจะยืนชนกับใครไม่ได้แล้วนะครับผมย้ายดัดลงมา C ด้วยแล้วกันนะ พอๆกันนะครับผมต่อไปเอสคานอแสงนะครับผม เอสคานอแสงเนี่ยเอาไป B แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งได้ buff จาก ลืมละอาวุธศักดิ์สิทธิ์ <laughs> นะเพิ่งได้ buff จากอาวุธศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่ง นะครับผมผมย้ายอันนี้ลงมาด้วยเลยแล้วกันนะคือพอเห็นแล้วมันก็ น่าจะตามไอ้2ตัวนี้ไปนะครับแต่เอสคานอเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับผมนะ แต่ว่า PVP อาจจะตก meta เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ถามว่ามัน ในปี 2025 นี้เขาก็มีบทบาทพอสมควรนะหลังจากได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับนะบ a ลเดอร์นะครับผมบ a ลเดอร์ก็ยังเป็นตัวละครที่โอเคอยู่นะครับลงไป B นะครับผมก็ยังเอาไว้เล่นคู่กับทีมอนโนนได้โดยเฉพาะทีมแล็กนาล็อกได้อยู่นะครับเล่นกับสเกลก็ตอนนี้น่าจะพอโอเคอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแล้วนะครับแต่ในปี 2025 นี้เขาก็พอจะมีผลงานบ้างกับบางทีมนะต่อไปนะครับผมเอสคาโนเขียว อันนี้ถ้าเป็นผลงานในปีนี้เนี่ยเขาจะอยู่ที่นี่นะครับผมนะ เพราะว่าอันนี้คือจัดอันดับตัวละครภายในปี 2025 เนาะ อันดับเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะ อันนี้เนี่ยคือพวกตัว sup เนี่ยไม่ว่าปีไหนเนี่ยผมก็ให้นะครับผมนะเพราะว่าตัว sup มันใช้ได้ตลอดอยู่แล้วนะครับผม เผื่อใครสงสัยว่าเฮาเซอร์เนี่ยมันมาอยู่ B ได้ไงนะครับนะอันนี้ ปีนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะครับผมนะสำหรับบันเสงนะครับลงไปเลย C นะ UR หลายตัวนี้ค่อนข้างจะไป C นะ นี่ไป C นะครับผมอันนี้ด้วยนะสำหรับอลิซาเบธนะครับแสงคู่เลยไปเลยทั้งคู่ อันนี้ไปด้วยนะครับผม เฟนะครับผมเฟนี้ก้ำกึ่งระหว่าง B กับ C นะครับแต่ให้อยู่ C ไปแล้วกันนะครับผม นะเพราะว่าเฟฟ้าน่าจะใช้ได้ดีกว่านะ เกลด้านะครับเกลด้าปีนี้ลงไป C นะครับผมเพราะว่ามีเกลด้าตัวใหม่ที่ดีกว่าแล้วนะครับผมโกเทอร์นะครับผมโกเทอร์นี่ เอาไป B แล้วกันเพราะว่าในส่วนของความสามารถ sup เนี่ยเขาก็ยัง support ได้ดีอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าจะต้องเล่นกับทีม7บาปก็ตามนะ อาจจะไม่ได้มีผลงานเยอะใน PVP เท่าไหร่นะผมให้ C แล้วกันนะ เพราะว่าผมคิดว่าปัจจุบันน่าจะไม่มีใครใช้ละสำหรับโกเทอร์ตัวนี้แต่ถามว่า passive มันยังดีไหมมันยังดีแล้วก็พอเล่นได้นะครับถึงแม้ว่าPVP มันอาจจะไม่ได้เอามาเล่นแล้วก็ตามนะครับนะซัมน็อกก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยมีใครใช้ละนะในปีปัจจุบันนี้นะครับ คามิล่านะครับผมคามิล่าเอาไปเลย B นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์เพิ่มด้วยนะครับเหมือนกับนานาชิเลยแต่ว่าจะ sup แค่อันโนนนะครับผมนานาชิเนี่ย sup ได้ทุกตัวนะต่อไปเพอร์แสงนะครับเพอร์แสงในปีนี้เนี่ยหุ้นขึ้นนะครับผมนะ ขึ้นมา B นะครับผมเนื่องจากว่าเอาไว้เล่นคู่กับทิสตันตัวใหม่ได้นะครับผมหุ้นก็เลยขึ้นนะภายในปีนี้นะครับจริงๆเพิ่งขึ้นนะ ถ้าไม่ขึ้นก็จะอยู่ C นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นมา B นะครับนะต่อไป S แดงเนี่ย S แดงก็มีประโยชน์พอสมควรนะในปีนี้แต่ว่า นะครับผมผลงานก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับผมนะเอาไป C ก่อนชิออนก็อยู่ประมาณ C นะครับผมเพราะว่า ตัวมันเนี่ย ก็ถามว่าใช้ได้หลายโหมดไหมก็ใช้ได้หลายโหมดใน PVE นะครับแต่ว่าผมคิดว่าคนน่าจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วสำหรับชิออนเนาะ ก็เอาไปอยู่ C แล้วกันนะครับเพราะว่าถามว่ามันมีตัวอื่นที่ใช้แทนชิออนได้ไหมก็มีเยอะแยะนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ชิออนก็ได้นะต่อไปนะครับผมซีเกิดนะครับผมสุด ตัว sup ที่ดีสำหรับมนุษย์และก็ปีศาจภายในปีนี้นะครับผม ค่อนข้างเป็นตัว sup ที่ค่อนข้างมีประโยชน์เนาะสำหรับสายปีศาจแล้วก็สายมนุษย์นะซีเกิดเขียวตัวต่อมานะครับผมสำหรับแกรนสล็อตเนี่ย นะครับหุ้นขึ้นได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ใหม่ นะครับผมแต่ถามว่าตัวละครเขาเก่งขึ้นไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังอยู่ระดับ B นะเนื่องจากตัวละครเขา บางไว้หน่อย <laughs> นะครับผม damage ก็แรงขึ้นมานิดเดียวนะครับผมไม่เยอะมากเนาะ ถ้าเทียบกับทอนะครับที่ได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันในปีนี้นะครับนะนี่ support นะครับ ที่ดีของนางฟ้าอีกตัวหนึ่งเอาไปเลย B นะ ละเราจะเริ่มไปไวละนะครับผมอันนี้ตัวตีบอสอย่างเดียวนะครับเอาไป C อันนี้ถือว่ามีบ้างปะป้ายนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเอาไป C นะครับผมมาในปีนี้ ตัวนี้นะครับผมสำหรับ ลืมชื่อนะ <laughs> ชื่ออะไรนะผมลืมละอุเลปมาชิโน่อุเลปมาชิโน่ก็ดีนะครับเอาไว้ตีราชาปีศาจได้บอสราชาปีศาจแต่ว่า PVP อาจจะไม่ได้เห็นเยอะนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่มีคนใช้เยอะละเอาไปอยู่คู่กันนะครับผม ต่อไปนาเซียนนะครับนาเซียนถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับในปีนี้นะครับผมนะเอาไปเลย B นะครับผมถึงแม้จะไม่ได้เก่งมากแต่ว่าก็เห็นหน้าตาเขาอยู่บ่อยๆนะครับผมภายในปีนี้นะ ปีนี้นะครับสำหรับดัตเวดนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ยังเก่งอยู่นะครับแต่ว่ามีตัวละครที่ passive พรสวรรค์เนี่ยดีกว่า เพิ่มเข้ามาหลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะใช้ทีมปีศาจหรือนางฟ้าเนี่ย นะครับผมก็อาจจะต้องเลือกเนาะแต่ของดัตก็อาจจะ buff แค่เพิ่มโล่แล้วก็เพิ่ม damage ตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับของคนอื่นแล้วนะครับผมนะก็ A ไปนะครับผม แต่ถามว่ายังเจออยู่ไหมก็ยังเจออยู่บ้างปะปายนะครับผม สำหรับตัวนี้นะต่อมาสำหรับมาเอลมืดนะครับมาเอลมืดก็ นะครับผมไป A เหมือนกันเนาะถึงแม้ว่าปีนี้เขาจะมีผลงานค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นตัวยืนใน ให้ครบมากกว่านะภายในปีนี้นะครับผลงานไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับนะ แอนนี่ปีนี้ไม่ค่อยเรียกว่าตั้งแต่เปิดตัวมาน่าจะไม่ค่อยเจอนะครับเอาไปนี้ C นะ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ถ้าจะไม่ให้ S ก็ดูจะเกินไปนะครับเพราะว่าปีนี้ ถ้าจะไม่ผิดเฮลน่าจะมาปีนี้ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตั้งแต่มานี้เขาแทบจะครอง arena อยู่ ล่ำไปนะครับผมเรียกว่าอันโนนมาเข้าใหม่ตัวไหนนี่คือจะต้องเห็นหน้าเฮลนะครับผม เรียกว่าปีนี้เป็นปีของเฮลเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ ทั้งปีเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดถ้ามาตอนเดือนกุมภา ใช่ไหมผมจำไม่ได้ละนะครับน่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับผม ก็เรียกว่าทั้งปีนี้ก็เราเห็นหน้าเฮลไปแล้วหลายรอบเหมือนกันนะ มีช่วงตก meta แค่ ประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์หรือไม่ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับนานสุดนะแล้วเขาก็กลับมานะครับผม ค่อนข้างเป็นตัวละครที่อยู่คู่กับ PVP ในปีนี้ได้เยอะที่สุดละสำหรับเฮลนะครับนะ ต่อไปเทียนะครับผมเทียเขียวเนี่ย นะครับผมก็จะมาคู่กันนะครับคือตัวนี้ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีภายในปีนี้เลยนะครับผม นะลงบอสได้นะครับผมลง PVP ได้อยู่นะครับผมปัจจุบันก็ยังเล่นได้อยู่นะเพิ่งได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับผมนะค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับเทียแต่ว่า อาจจะไม่ได้ระดับ S ขนาดนั้นนะแต่ว่า ก็เป็นตัวละครที่เก่งพอสมควรสำหรับทีเขียวลินพันเทียเขียวนะครับนะ อันนี้นะครับสาย sup นะครับผมเอาไป B นะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะแต่ว่าหน้า patch ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วนะครับผมลงไป C นะครับผม เพราะว่ามันอยู่ได้แค่ patch พูดไม่กี่ patch เท่านั้นเองนะครับนะ คือถ้าเป็นตัว sup เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ B แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ตัว sup เนี่ยก็ลงไป C เลยแล้วกันนะ ต่อมานะครับพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับชาโดนะครับผมก็ยังมีบ้างประปรายนะครับตั้งแต่ออกมาเนาะเพราะว่าทีมมนุษย์เนี่ยก็ยังเล่นคู่กับชาโดได้อยู่นะครับโดยเฉพาะ patch ก่อนหน้าทิตันอย่างเงี้ยก็ยังมีเห็นชาโดอยู่บ้างประปรายนะครับผมเรียกว่าอาจจะเห็นบ่อยณปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่นะครับผมสำหรับคนที่เล่นทีมมนุษย์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นเขาก็ขึ้นมาอยู่ที่ B นะครับอาจจะไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแต่ก็ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะภายในปีนี้ต่อมานะครับสำหรับคิงกับดีเอเน่นะครับผมคิงกับดีเอเน่ภายในปีนี้เนี่ยความสามารถของคิงกับดีเอเน่ต้องบอกว่ามัน ก็เป็นตัวละครที่เก่งนะครับแต่ถามว่าโดดเด่นขนาดดัตกับอลิซาเบธไหมผมมองว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตัวของดัตกับอลิซาเบธเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูดีกว่าตัวละครของคิงกับดิอาเน่นะครับผม นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม นะ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเวลาเล่นกับสเกลเนี่ยทีมอนโนนจะดูดีกว่าทีมยักษ์เยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เฮลน่าจะได้ภาษีดีกว่าเวลาเล่นคู่กับสเกลนะ ต่อไปเปกาดนะครับเปกาดอยู่ B นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นคู่กับมนุษย์ได้ดีนะครับสำหรับเปกาดเนาะอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าเป็นตัวละคร ไม่กี่ตัวนะ ภายในปีนี้ที่ทนสะท้อนของสเกลได้นะครับผม ค่อนข้างถึก พอสมควรนะแต่อาจจะไม่ได้เห็นหน้าบ่อยนะครับเพราะว่าคนอาจจะไม่ได้ค่อยเอามาใช้กับเปกาดเท่าไหร่นะครับนะ ถ้าเกิดเรามองภาพรวมเนี่ยเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าความสามารถเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ B นะครับนะ ต่อไปทิตันเขียวทิตันเขียวผมก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเป็นตัว sup ที่ต้องยืนข้างหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นผมให้มันอยู่ B แล้วกันนะครับนะต่อมานะครับผมกับ เมลิโอดัสคุ้มข้างสีฟ้านะครับผมค่อนข้างที่จะเรียกว่าค่อนข้างเก่งนะครับผม นะก็เอา A ไปเลยนะครับผม นะ ด้วยความสามารถของเขานะครับผมนะตีแรงด้วยนะครับ ลดความสามารถด้านป้องกันฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับนะ ไม่ได้ลดสิต้องบอกว่าเพิ่ม damage ให้กับฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับนะค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ดี นะครับผมต่อมาจะเป็น ราชาปีศาจซินดิกนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างที่จะ ดีและแย่พอๆกันนะครับผม เนื่องจากตัวละคร ราชาปีศาจเนี่ยต้องใช้ความสามารถของโล่ในการทำให้ตัวเองเก่งนะครับแต่โล่ของเขาก็ค่อนข้างที่จะบางพอสมควรเหมือนกันนะครับผมมันก็เลย ไม่ได้สุดขนาดนั้นนะสำหรับราชาปีศาจนะครับผมนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าในด้านการ support ทีมเนี่ยราชาปีศาจค่อนข้างที่จะให้ stat กับเพื่อนในทีมเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับผม ลืมไปว่าปีนี้มีนายด้วยเอาไปเลย B นะครับสาย sup เฟฟ้านี่ก็เอาไว้ตีบอสอินดูล่าเนาะแต่ว่ามันจะอยู่ในช่วง sup นะครับผมให้ sup ไปแล้วกันนะ ต่อมาซองจินอูนะครับถ้าปีนี้เนี่ยภาพรวมของเขาก็ไป S นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ ตั้งแต่มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็อยู่คู่กับ PVP มานานพอสมควรนะถึงแม้จะไม่เท่ากับเฮลก็ตามแต่ว่า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่ง ภายในปีนี้เลยนะครับสำหรับซองจินอูนะต่อไปนะครับสำหรับ ชายอินนะครับผมชายอินเนี่ยก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่ง นะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ยืนอยู่กับ meta นานเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยความสามารถของชายอินเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ภายในปีนี้เนี่ยตัวละครนี้เนี่ยถูกใช้ในบอร์ดกิลเยอะเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นปีนี้ผมก็เลยให้ A ไปก่อนนะครับผมนะจริงๆก็จะอยู่ประมาณ B นะครับนะต่อไปนะครับสำหรับ ลูกสมุนของซองจินอูเนี่ยเอาไปเลย C คือตั้งแต่เปิดตัวแล้วนะครับคือตัวละครมันเก่งนะครับผมแต่ว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะ บางแล้วก็ยืนบน field ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับผมความสามารถก็เลยไม่ค่อยได้เฉิดฉายเท่าไหร่นะสำหรับ เบนะอันนี้ก็เป็น support นะครับผมถึงแม้จะ buff แค่หลานก็ตาม เอาไป B นะครับให้คุณลุงแล้วกันนะ สกาดี้เขียวนี่ก็ปีนี้ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผม คนใช้เนี่ยน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไป C แล้วกันนะ ต่อมา เกียวด้าเขียวนะครับผมเอาไป A ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครเกียวด้าที่เก่งมากๆภายในปีนี้นะครับผมนะมาช่วงซัมเมอร์พอดีด้วย นะครับผมก็เรียกได้ว่าใช้ยาวๆนะครับปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่นะถ้าเกิดใครจะเล่นกับทีมปีศาจอะ ยังพอใช้เกียวด้าได้อยู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างที่จะตีแรงนะครับผมสมควรใน ปีนี้นะครับนะแล้วก็ต่อมานะครับคนนี้จะไม่ให้ S ก็คงจะไม่ได้นะครับเก่งสำหรับสกาวนะครับผมคนนี้คงจะไม่มีอะไรเหมาะกับคำว่า S อีกแล้วนะครับผม เรียกว่าเก่งจริงๆนะสำหรับสกาวนะครับผม ภายในปีนี้เขาก็ทำสถิติไว้ดีสุดๆนะครับสำหรับสกาว ค่อนข้างที่จะรับมือยากพอสมควรสำหรับสกาวนะต่อมาสำหรับอควานะครับอควาก็ S tier เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะถึกพอสมควร นะครับผมอันนี้คือเล่นกับทีมอื่นนะครับไม่ใช่ทีมของโคโนสุบะถ้าเป็นทีมของโคโนสุบะเนี่ยก็จะไปอยู่ที่นี่นะครับผม เพราะว่าทีมมันถึงแม้ว่ามันจะ passive เนี่ยมันอาจจะเกื้อกันจริงๆแต่ว่าเวลาเล่นกันแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายพอสมควรนะสำหรับทีมโคโนสุบะแต่ถ้าเกิดไปกับทีมนางฟ้าเนี่ยอควาค่อนข้างที่จะมีประโยชน์พอสมควร นะครับผม เรียกว่าเป็นตัวป่วนเลยก็ว่าได้นะครับมีทั้งชุบชีวิตมีทั้งความถึกให้ทีมแล้วก็มีแช่แข็งด้วยนะครับเอาไว้ป่วนแล้วก็ตีปีศาจแรงขึ้นด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ควรจะได้รับ S ไปในปีนี้นะครับผม ปีหน้าเนี่ยเองโดนแน่อควา อ่ะเมกุมินนะครับผมสำหรับเมกุมินเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ B นะครับผม คือไม่ได้เก่งมากนะครับผมแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรในการที่กว่าตัวละครจะเก่งนะครับผมอาจจะตายก่อนได้ทุกเมื่อนะครับผม เรียกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับถึงแม้ว่ามันจะแรงมากๆก็ตามนะตัวต่อมานะครับ Darkness เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งอีกตัวหนึ่งของ collabo ปีนี้เลยนะครับผมนะถึง แต่ข้อเสียของ Darkness อย่างเดียวเลยคือไม่มี damage นะครับผมก็คือถ้าเกิดการ์ด taunt ไม่ขึ้นเนี่ยก็คือจะทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดตัวละครนี้มี damage หน่อยหนึ่งเนี่ยก็ผมก็อาจจะให้ S แต่ว่าเนื่องจากเขาไม่ค่อยมี damage นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเหลือเขาอยู่คนเดียวหรือว่าเขาการ์ดตั้งท่าไม่ขึ้น เขาก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นก็เอาไปแค่ A แล้วกันนะ Darkness นะอ่ะต่อมาสำหรับ โลกินะครับผมโลกิก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีในปีนี้นะครับผมนะออกมา support กับทีมยักษ์ได้ดีพอสมควรนะครับผมแล้วก็ตัวเขาก็ ถามว่า passive ก็ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรนะฝ่าจะเก่งคล้ายๆกับเมกุมินแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมถึงแม้ว่า passive ที่จะทำให้เขาเก่งเนี่ยมันจะยุ่งยากแต่ว่า passive ปกติของเขาเนี่ยก็พอที่จะทำให้ทีมเนี่ย ยืนอยู่ได้นานพอสมควรนะครับผมแล้วก็ยังเล่นได้หลากหลายทีมด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เอาไป A นะครับต่อมา support อีกตัวหนึ่งนะครับผม เรียงก่อนเรียงนะครับนะ อิสตินฟ้านะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวละครที่อัปเกรด มาจากอิสตินเขียวอีกทีหนึ่งซึ่ง passive ค่อนข้างดีนะครับเวลาเราฆ่าศัตรูได้นะครับผม แล้วก็เป็นเผ่ามนุษย์เนี่ยมันจะทำให้เราลดเกรดฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับผมนะถือว่าเป็นตัวละครที่ดี นะครับผมนะ แล้วก็ stat ต่างๆเนี่ย boost ขึ้นเยอะนะครับผมแล้วก็ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น7หายนะแล้วนะไม่บังคับ7หายนะแล้วนะครับผมนะต่อมาโดรนะครับโด ต้องบอกว่า เจอคนเล่นอยู่นะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ถามว่า ทำให้ทีมถึกขึ้นไหมก็ค่อนข้างที่จะถึก นะครับผมถ้าเทียบกับทีมที่ไม่มีโดเนี่ยโดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะถึงแม้ว่าปีนี้อาจจะไม่มีคนใช้ไม่เยอะก็ตามนะอ่ะต่อมานะครับกับตัวละครที่เข้ามาภายในเดือนนี้นะครับทิสตันนะครับเอาไปเลย S นะครับไม่มีใคร damage แรงที่สุดแล้ว นี่น่าจะเป็น damage ที่แรงที่สุดนะครับผมภายในปีนี้นะสำหรับทิสตันนะครับผมอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเกี่ยวกับเขาอ่ะต่อมาสำหรับอลิซาเบธนะครับผมอลิซาเบธเนี่ยเอาไป A นะครับผม เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะค่อนข้างที่จะแรงก็จริงนะครับผมแต่ว่า มันแก้ทางได้ง่ายด้วยทีมสเกลนะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยอควาเนี่ยจะสู้สเกลได้ดีกว่า ทีมอลิซาเบธนะครับเท่าที่ผมลองมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหักคะแนนเนี่ยผมก็หักคะแนนที่สู้สเกลไม่ได้แล้วกัน <laughs> นะก็น้อยกว่าอควานิดนึงนะอลิซาเบธนะ คือ ต่อให้ตีแรงก็จริงนะครับ แต่ว่าโดนเอาควาไอโดนสเกลสวนทีเดียวก็ไม่ได้ตีเหมือนเดิมนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ผมก็ให้ประมาณนี้ A นะครับผมคือถ้าเกิดสู้กับสเกลได้เนี่ยมันจะได้ประมาณ S นะครับผม แต่ก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับผม อ่ะก็สำหรับ tier list ภายในปี 2025 ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็มองว่าภาพรวมปีนี้ก็นะอ่ะภาพรวมปีนี้เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับผมนะตัวละครที่เก่งแบบเก่งจริง ๆ นะครับผมที่ อาจจะไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากจนเกินไปเนี่ยมันก็มี ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะจริงๆทิสตันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพึ่งทีมพอสมควรนะครับ แต่ว่าเนื่องจากพรสวรรค์ของเขาก็ยังพอที่จะไม่ต้องพึ่งมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังต้องพึ่งอยู่เนาะเพราะว่าถ้าทีมหายไปเนี่ย damage ของทิตันก็จะลดลงเรื่อยๆเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้สำหรับปีนี้นะครับ ผมหวังว่าปีหน้าเนี่ยตัวละครหลาย ๆ ตัว อาจจะอันดับขึ้นหรืออันดับลง หรือว่าจะมีตัว S มากกว่านี้หรือเปล่านะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ดูเพื่อความสนุกแล้วกันสำหรับการจัด tier จริง ๆ ตัวละครที่จัด tier เนี่ย ที่อยู่ระดับ tier C เนี่ยจริง ๆ มันเป็นตัวละครที่บางตัวเนี่ยได้ใช้ตลอดนะครับ อย่างพวกตัวตีบอสอย่างเงี้ยได้ใช้ตลอดอยู่แล้ว อย่างเมเจด้าหรือว่า จอมุนกันอย่างเงี้ยทั้งแดงทั้งเขียวเลยนะครับผมนะก็อันนี้ก็เป็นการจัดตัวละครแบบภาพรวมนะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ